ตำนานของหลวงพ่อโสธรแห่งแม่น้ำบางปะกงวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพุทธโสธรนี้มีผู้เล่าสืบกันมาหลายกระแสบ้างว่า ท่านมีพี่น้องที่ลอยน้ำมาพร้อมกัน3 องค์คือหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโตบางพลีและหลวงพ่อโสธรส่วนอีกตำนานหนึ่งบอกว่าท่านเป็นพี่น้องกับหลวงพ่อบ้านแหลมและหลวงพ่อวัดไร่ขิง และก็ยังมีนิยายปรัมปราที่เล่าสืบมาว่าท่านลอยน้ำมาพร้อมกับหลวงพ่อบ้านแหลมและหลวงพ่อวัดเขาตะเครา อย่างไรก็ตามตำนานที่เล่าขานกันมานี้ก็มีความคล้ายคลึงกันว่าพระพุทธรูป3 องค์พี่น้องลอยน้ำมาจากทางเมืองเหนือจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยาตรงบริเวณที่ปัจจุบันเรียกว่าสามเสนจึงได้แสดงอภินิหารลอยให้ชาวเมืองเห็น ชาวบ้านจึงได้ทำการฉุดพระพุทธรูปทั้ง3 องค์โดยใช้เวลา3 วัน 3 คืนก็ฉุดไม่ขึ้นกล่าวกันว่าครั้งนั้นใช้ผู้คนเป็นแสนแสนก็ไม่สำเร็จตำบลนั้นจึงได้ชื่อว่าสามแสนต่อมาจึงเพี้ยนเป็นสามเสนพระพุทธรูปทั้ง3 องค์ก็จมน้ำลง จากนั้นก็ลอยล่องเข้าสู่คลองพระโขนงลัดเลาะไปสู่แม่น้ำบางปะกงและได้ลอยผ่านคลองซึ่งปัจจุบันเรียกว่าคลองชักพระพระพุทธรูปได้แสดงอภินิหารลอยขึ้นให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านจึงพากันมาชักพระขึ้นจากน้ำ แต่ไม่สำเร็จจึงเรียกคลองนี้ว่าคลองชักพระแล้วทั้ง3 องค์ก็ได้ลอยทวนน้ำขึ้นไปทางหัววัดอีกสถานที่นั้นจึงเรียกว่าวัดสามพระทวนและเรียกเพี้ยนเป็นวัดสัมปทวน ทั้งสามองค์ได้ลอยตามแม่น้ำบางปะกงเลยผ่านหน้าวัดโสธรไปถึงคุ้งน้ำใต้วัดโสธรและแสดงอภินิหารให้ชาวบ้านเห็นอีกชาวบ้านได้ช่วยกันฉุดแต่ไม่ขึ้นจึงเรียกหมู่บ้านและคลองนั้นว่าบางพระมาจนทุกวันนี้ พระพุทธรูปทั้งสามได้ลอยทวนน้ำวนอยู่ที่หัวเลี้ยวตรงกับกองพันทหารช่างที่สองณสถานที่ลอยวนอยู่นั้นเรียกว่าแหลมหัววน อัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากน้ำหลังจากนั้นพระพุทธรูปองค์หนึ่งคือหลวงพ่อโสธรได้แสดงอภินิหารลอยมาขึ้นที่หน้าวัดโสธรซึ่งแต่เดิมเรียกว่าวัดหงส์ชาวบ้านช่วยกันยกและฉุดขึ้นจากน้ำแต่ไม่สามารถนำขึ้นได้ จนมีอาจารย์ผู้หนึ่งรู้วิธีอัญเชิญ โดยตั้งพิธีบวงสรวงใช้สายสิญจน์คล้องกับพระหัตถ์จนสามารถอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานในวิหารได้สำเร็จ ในราวพ.ศ. 2313 ในการนี้จึงจัดให้มีการสมโภชฉลององค์หลวงพ่อ หลังจากท่านได้ประทับที่วัดหงส์เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านยังไม่รู้ว่าจะขนานนามชื่อของหลวงพ่อว่าอย่างไร แต่เข้าใจว่าท่านคงต้องการชื่อเดิมของท่าน คือ พระศรี เพราะเป็นชื่อดั้งเดิมขณะประทับที่วัดศรีเมือง ทางภาคเหนือประกอบกับมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่าหลวงพ่อมีความประสงค์จะใช้นามว่าหลวงพ่อพุทธศรีโสธร เพราะได้เกิดพายุพัดเอาหงส์ที่ตั้งอยู่บนยอดเสาหักลงมา ชาวบ้านจึงเปลี่ยนหงส์เป็นเสาธง แล้วเรียกชื่อวัดหงส์เป็นวัดเสาธง ต่อมาไม่นานก็เกิดพายุพัดเสาธงหักทอนลงอีก ชาวบ้านจึงเรียกวัดเสาธงว่า วัดเสาธงทอน ภายหลังเห็นว่าไม่ไพเราะ จึงได้พร้อมใจกันเปลี่ยนชื่อวัดเป็น วัดโสธร และเรียกนามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อโสธร ต่อมาวัดโสธรได้รับการเสนอแต่งตั้งให้เป็นวัดหลวง ได้ชื่อว่า วัดโสธรวรารามวรวิหาร และขนานนามหลวงพ่ออย่างเป็นทางการว่า หลวงพ่อพุทธโสธร องค์เดิมเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด ปางสมาธิหน้าตักกว้างเพียงศอกเศษมีพุทธลักษณะที่งดงามมาก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยลานช้าง เพราะดูจากพุทธลักษณะซึ่งเป็นที่นิยมสร้างกันมากในสมัยนั้น แต่เนื่องจากพระสงฆ์ในวัดขณะนั้นพิจารณาเห็นว่าอาจจะไม่ปลอดภัยในภายภาคหน้า จึงได้พอกปูนเสริมให้ใหญ่เพื่อหุ้มองค์จริงไว้ภายใน จนมีหน้าตักกว้างประมาณ3 ศอกครึ่ง อย่างที่เห็นในปัจจุบันแล้วจึงลงรักปิดทองให้สวยงามและเป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโสธรหรือหลวงพ่อพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปสำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ คือมีพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิราบ พระชงขวาทับพระชงซ้าย พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายวางซ้อนกันอยู่บนพระเพลา มีส่วนสูง6 ฟุต 7 นิ้ว พระเพลากว้าง5 ฟุต 6 นิ้ว ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถหลวงวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา คาถาหลวงพ่อโสธรท่องนะโมสามจบแล้วกล่าวคำบูชาสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะวาจายะเจตสาวาโสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโสกายเยนะวาจายะเจตสาวาโสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโสกายเยนะวาจายะเจตสาวา โสทรังนามะอิทธิปฏิหาริกรังพุทธรูปังอหังวันทามิสัพพโสคาถาหลวงพ่อโสธรแบบย่อท่องนะโมสามจบแล้วกล่าวคำบูชาสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติอิติโสทโรนะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะอิติอิติอิติโสทโรนะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะอิติอิติอิติโสทโรนะโมพุทธายะยะธาพุทธโมนะท่องคาถานี้ทุกวันจะปลอดภัยป้องกันอันตรายทั้งปวง ร่มเย็นเป็นสุขตลอดชีวิตอีกทั้งมีเมตตามหานิยมซื้อง่ายขายคล่องนำมาซึ่งโภคทรัพย์ คาถาหลวงพ่อโสธรแบบเต็มท่องนะโมสามจบแล้วกล่าวคำบูชาสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิงทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินกาโรกุกกุสันโทสิโรมัชเชโมกาโรโกนาคะ มโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสะโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสากยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคะ วะโหอะระหังพุทโธอิติปิโสภคะ วานะมามิหังนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิงทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมัง แคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินกาโรกุกกุสันโทสิโรมัชเชโมกาโรโกนาคะ มโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสะโปพุทโธจัทเวเนเตธากาโรสีสากยะมุนีโคตะ โมยกันเนยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคะ วะโหอะระหังพุทโธอิติปิโส ภะคะวานะมามิหังนะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศิลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินกาโรกุกกุสันโทสิโรมัชเชโมกาโร โกนาคะมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสะโปพุทโธจัทเวเนเตธากาโรสีสากยะมุนีโคตะโมยะกันเนยะกาโรอริยเมตไตรโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานะมามิหังพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภคะ วะโหอะระหังพุทโธอิติปิโสภคะ วานะมามิหัง วิธีการบนหลวงพ่อโสธร1เตรียมของบนบานได้แก่ไข่ต้ม99ฟองและพวงมาลัย9พวง2จุดธูป3ดอกแล้วกล่าวบทสวดหลวงพ่อโสธรตามด้วยคำกล่าวบนบานที่ต้องการ จากนั้นให้นำไข่ต้มและพวงมาลัยถวายโดยปอกไข่1ฟองเพื่อถวายและรอจนธูปหมดจึงลาไข่ต้มกลับไปกิน3ขณะที่บนขอให้สำเร็จให้กล่าวว่าหากสำเร็จจะกลับมาแก้บนด้วยการถวายไข่99ฟองหรือแก้บนด้วยพวงมาลัยหรือถวายรำละครชาตรีซึ่งเชื่อว่าหลวงพ่อโสธรโปรดสี่ หลังจากที่บนกับหลวงพ่อโสธรเรียบร้อยแล้วให้เข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จริงที่โบสถ์หินอ่อนและถวายดอกไม้องค์จริงจะถวายได้แค่ดอกไม้และห้ามปิดทอง 5 เมื่อทำการเรียบร้อยแล้วต้องตั้งมั่นถือศีลห้าแล้วสิ่งที่บนบานไว้จะสำเร็จดังหวังวิธีแก้บนหลวงพ่อโสธร เมื่อเรื่องที่บนบานไว้สำเร็จตามปรารถนาแล้วให้กลับมาแก้บนตามสิ่งที่บนไว้ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มพวงมาลัย หรือถวายรำ ทั้งนี้เมื่อแก้บนเสร็จอย่าลืมขอน้ำมนต์จากทางวัดเพื่อนำกลับไปอาบเป็นสิริมงคลต่อตัวเอง เรื่องที่ห้ามบนห้ามขอกับหลวงพ่อโสธรแม้ว่าหลวงพ่อโสธรจะขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ จะขอพรหรือบนบานในเรื่องอะไรก็สำเร็จทั้งสิ้น แต่ก็มีอยู่สองเรื่องที่ไม่ควรขอกับหลวงพ่อนั่นคือ 1 ห้ามขอให้จับได้ ใบดำ หรือการขอให้ไม่ได้เป็นทหาร เพราะมีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรชอบให้คนไปเป็นทหารเพื่อรักษาบ้านเมือง ท่านจึงอยากให้ทุกคนเป็นทหาร หากใครมาขอเรื่องนี้ก็อาจจะจับได้ใบแดง 2 ไม่ควรขอลูกกับหลวงพ่อโสธรสืบเนื่องจากความเชื่อที่ว่าหลวงพ่อโสธรจะส่งลูกไปเป็นทหารหรือส่งทหารมาเป็นลูก ส่งผลให้เด็กที่เกิดมาอาจพิการหรือมีอวัยวะไม่ครบ 32 ประการเนื่องจากเป็นทหารที่ไปออกรบมา